สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 20 แล้วนะครับ นักเรียนเป็นสัปดาห์สุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะครับ นักเรียน อยู่ในระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 เดือนตุลาคม พศ 2564 นะครับ นักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องชีวิตและครอบครัว เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดนะครับ นักเรียน พอพาน 2.1 ปปา 4/3 ยกตัวอย่างวิธีการปฏิเสธ การกระทำที่เป็นอันตราย และไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูซิว่าสัปดาห์ที่ 20 นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสไลด์ที่ 2 เลยครับ สไลด์ที่ 2 นี้นะครับนักเรียน เราจะมาเรียนกันเรื่อง สาเหตุที่ทำให้นักเรียน นักศึกษาถูกลวนลาม หรือล่วงละเมิดทางเพศนะครับ สาเหตุที่ทำให้นักเรียนหรือนักศึกษานะครับ ถูกลวนลาม หรือล่วงละเมิดทางเพศ มีด้วยกัน4ข้อด้วยกันนะครับ มาดูข้อที่ 1 เลย นิสัยหรือพฤติกรรมเฉพาะตัวของผู้ลวนลามนะครับ หรือล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะครับ ต่อไปเราดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ สไลด์ที่ 3 นะครับสไลด์ที่ 3 นะครับ นักเรียน สาเหตุที่ทำให้นักเรียนหรือนักศึกษาถูกลวนลาม หรือล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ นักเรียน ก็คือการแต่งกายของนักเรียนเองนะครับ หรือของนักศึกษาเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อสายเดี่ยว ใส่เกาะอกครับ พวกนี้จะถูกลวนลามได้นะครับ เพราะนั้นนักเรียนแต่งตัวให้มิดชิดสุภาพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่ 4 เลยครับ สไลด์ที่ 4 นะครับ สาเหตุที่ทำให้นักเรียน นักศึกษาถูกลวนลามหรือล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ นักเรียน ผู้ลวนลามหรือผู้ล่วงละเมิดทางเพศได้รับแรงจูงใจจากการเสพสื่อออนไลน์นะครับ และสื่อกระแสหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปโป๊นะครับ เป็นต้น เพราะนั้น สาเหตุหลักก็คือนะครับ ได้รับแรงจูงใจจากการเสพสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่ 3 นะครับ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 และสไลด์ที่ 5 นะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สไลด์สุดท้ายนะครับสไลด์ที่ 5 นะครับ สาเหตุที่ทำให้นักเรียนหรือนักศึกษาถูกลวนลามหรือล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วคือข้อที่ 4 นะครับ นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับ กับผู้ลวนลามนะครับ หรือล่วงละเมิดทางเพศนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง เรียนรู้แล้วนักเรียนก็ต้องนำกลับไปใช้นะครับ ไปปฏิบัติด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกลวนลามทางเพศนั่นเอง ครับ สัปดาห์สุดท้ายนี้ ของปีการศึกษา 2564 เทอมที่ 1 ครับ ก็สวัสดีครับนักเรียน